Fantastic Four เริ่มมีกลิ่นแล้วนะ สวัสดีครับ เจอกันแล้วพวกเรา Movie Empire ผมบอลนะครับ ผมต้นนะครับ และวันนี้เราอยู่กับข่าวอีกเช่นเคยนะครับ และเป็นข่าวของ Fantastic Four First Step นะซึ่งข่าวนี้ก็เป็นอะไรที่แปลกกับผมเหมือนกัน จนผมต้องเออขอมานั่งวิเคราะห์คุยกับเพื่อนๆซะหน่อย เพราะผมเริ่มรู้สึกแปลกๆ เกี่ยวกับหนังเรื่องนี้แล้วสิ แล้วก็รวมไปถึงวันนี้จะมีการอัปเดตข่าว Box Office มากนะครับ ว่าตอนนี้อยู่ตรงไหนอะไรยังไงกันแล้ว ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พวกเราด้วย จะได้มีเพื่อนมาคุยเรื่องหนังด้วยกันนะ ใช่ไหมต้น ใช่ครับ มาถึงข่าวแรกกันเลย กับข่าวของ Fantastic Four First Step ซึ่งล่าสุดนะได้มีการให้สัมภาษณ์ออกมาถึงการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของ สอง ตัวละครหลักในครอบครัว f4 ของเรา ซึ่งตัวละครแรกก็คือ Human Torch โดยที่ Human Torch คราวนี้จะเล่นโดย โจเซฟ ควินหรือที่รู้จักกันใน The Stranger Things อะนะ ที่เล่นเป็นนักรีดกีตาร์นั่นเอง ซึ่งบทสัมภาษณ์เนี้ยเขาได้ให้สัมภาษณ์สิ่งที่น่าสนใจไว้ว่าเมื่อก่อน Human Torch ถูกมองเป็นเสือผู้หญิง และเป็นคนที่ไม่ค่อยแคร์คนอื่น ผมสงสัยว่าผู้ชายแบบนั้นอ่ะหรือคนสไตล์นั้นอ่ะในสมัยเนี้ยยังเซ็กซี่อยู่หรือเปล่า หรือยังเท่อยู่หรือเปล่า ผมไม่คิดอย่างนั้นนะ เขายังกล่าวเสริมอีกว่าฉบับใหม่เนี่ยจะล้อเล่นกับความรู้สึกของคนอื่นน้อยลง คือเมื่อก่อน Human Torch มันก็จะกวนส้นตีนไปเรื่อยนะ ถ้าในภาคเก่าก็กวนตีนไม่ค่อยสนใจใคร ก็จะเห็นได้แบบที่คริสอีแวนเล่น ซึ่งเขาหวังว่านอกจากที่จะล้อเล่นกับความรู้สึกของคนอื่นน้อยลงแล้ว เขายังจะเข้าใจตนเองทำไมเขาถึงอยากจะเรียกร้องความสนใจขนาดนั้น กูเป็นใครกูงงอะไรทำไมกูถึงอยากเป็นแบบนี้ซะมากกว่า ยังไม่พอ พี่โจเซฟของเรายังพูดเอ่ยมาอีกนะว่า เขาจะถูกเปรียบเทียบกับไฟน้อยลง จะไม่หัวร้อนแล้ว จะไม่ไฟมา จะไม่อะไรพวกนี้มากมายแล้ว และจะเป็นการค้นหาตัวเองมากขึ้น การปรับตัวเข้ากับสังคมมากขึ้น ความมีเสน่ห์แบบเฟี้ยวๆแบบเก่าเนี่ย เออ แบบ old school จะถูกแทนที่ด้วยความ sensitive หรืออ่อนไหวอ่อนโยนมาแทน ซึ่งจากตัวอย่างอะนะ เราก็จะเห็นกันมากมายเลยว่า Human Torch ตัวเนี้ยดูทรงแล้วเหมือนประมาณว่าเขาจะดูหงอยๆหน่อยนะ จะดูมีความซึมๆกว่านิดนึง ถ้าเทียบกับของคริสอีแวนและจากยิ่งบทสัมภาษณ์นี้ก็ยิ่งชัดว่าเห็นใจคนอื่นมากกว่า แต่ความร่าเริงจะลดลง และจะเป็นการค้นหาตัวเองมากยิ่งขึ้นและ sensitive เพื่อนๆคิดว่าไง นี่คือยังเป็น Human Torch อยู่หรือเปล่า คุณต้นว่าไงบ้าง เออผมว่ามันน่าสนใจมากเลยนะครับ ที่รอบนี้จะเปลี่ยนจากตัวละครที่สดใส กลายเป็นคนเก็บตัวมากขึ้น และเข้าสังคมยากมากขึ้น ยังไม่พอนะ นอกจากคนที่จะเป็นความตลกของครอบครัวกลับกลายเป็นอาจจะเป็นตัวปัญหาหรือตัว sensitive ในครอบครัวหรือเปล่า อันนี้ก็ยิ่งต้องสงสัยหนักเข้าไปใหญ่ว่าเนื้อเรื่องของ Fantastic Four ภาคนี้จะดำเนินไปแบบไหนนะครับ จริงๆพี่ก็ว่าอย่างนั้นและยังไม่พอนะยังมีอีกหนึ่งตัวละครใหญ่ที่เขาบอกว่าเปลี่ยนแปลงไปมากยิ่งกว่า Human Torch ซะอีกอย่างซูซานสตอร์มที่เล่นโดย vanessa kirby เธอออกมาให้สัมภาษณ์นะว่าคราวนี้ซูสตอร์มหรือ Invisible Woman เนี่ยจะเป็นผู้หญิงที่มีอิทธิพลทางการเมืองค่อนข้างมาก เป็นหัวหน้านั่งหลายตำแหน่งเลยเป็นหัวหน้านู่นใหญ่เป็นหัวหน้านี้หน่อย ยังไม่พอนะเธอจะไม่ได้เป็นแค่ซูเปอร์ฮีโร่อย่างนั้นแต่จะมีความเป็นแม่และผู้หญิงยุคใหม่กล่าวคำว่า modern ไปเนี่ย กูละสั่นกลัวขึ้นมาทันที ต้นว่าไง น่ากลัวจริงๆนะครับเพราะความจริงแล้วนี่พวกเอ่อคนดู modern เนี่ยถูกใช้อย่างแพร่หลายมาสักพักแล้วนะทั้ง Star Wars ทั้ง Disney ทั้ง Marvel โอ้โหใช้กันหมดเลยครับแล้วก็อย่างที่เห็นเละเป็นโจ๊ก ยังไม่พอนะตัววาเนซ่าเองยังบอกว่าเธอสนใจซูสตอมในมาดของมาลิสมากซูซานสตอมด้านชั่วนั่นแหละเหมือนว่าโดนผู้ร้ายปั่นหัว จนเกิดความเครียดจนบ้าคลั่งและกลายเป็น มาริสในที่สุด ซึ่งเธอบอกว่าเธอสนใจ chapter นี้ของซูซานสตอมมากเพราะเธออยากจะทำให้ตัวละครเนี่ยมีความดำมืดเธอปลดปล่อยความมืดออกมาและมันเป็นอะไรที่แบบเจ๋งมากสำหรับเธอเธอคาดหวังว่าซูซานสตอมของเธอเนี่ยจะมีความเป็นมาริสอยู่ในตัวค่อนข้างมากไม่ใช่คุณแม่แสนดี stereotype แบบทั่วๆไปและเธอยังสนใจอีกนะเกี่ยวกับเรื่องความสับสนวุ่นวายในความเป็นผู้หญิงเออแบบว่าเธอสามารถแบบเป็นอะไรหลายๆอย่างก็ได้ไม่ใช่แค่แบบแข็งแกร่งหรือล่องหนหรือเป็นผู้หญิงที่ทรงพลังแต่เธอยังเป็นแม่และเป็นซูเปอร์ฮีโร่ในเวลาเดียวกันตัวละครเนี่ยจะมีความเป็นมนุษย์มากๆเหมือนทะเลาะกับครอบครัวยุ่งเหยิงกันในครอบครัวหาทางออกผิดพลาดและล้มเหลวคือพูดง่ายๆเธอจะบอกว่าตัวละครของเธอเนี่ยจะเป็นความสับสนในความเป็นผู้หญิงไม่ไม่ใช่ผู้หญิงไม่ได้สับสนแบบนั้นนะหมายถึงว่าแบบมีอะไรมากมายเต็มไปหมดมีหลายหน้าที่หลายบทบาทแล้วก็ต้อง manage ตรงนั้นออกมาให้ได้ และยังมีการกล่าวเสริมอีกนะว่าถ้าเธอเล่นเป็นซูสตอมของปีหกสิบเนี่ยทุกคนจะเห็นเธอไม่ต่างอะไรจากเหมือนผมเช็ดเท้าอ่ะเออเธอจึงต้องพยายามที่จะถ่ายทอดคุณค่าของตัวละครนี้ออกมาในแบบของคนแต่ละรุ่น แต่ละยุคสมัย ในมุมมองที่แตกต่างกันของการเมืองด้านเพศเปลี่ยนไปแล้วในแต่ละยุคในแต่ละสมัยนะซึ่งเธอมองว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ดีและน่าสนใจมากๆส่วนลีดที่เล่นโดย pedro pascal ก็ไม่มีอะไรมากออกมาอวยกันเองบอกว่าลีดอาจจะเป็นคนที่ฉลาดที่สุดในโลกส่วนซูก็จะเป็นคนที่ฉลาดทางอารมณ์ที่สุดในโลกเช่นกัน เอออวยกันดี ส่วนเบนหรือ The Things ก็ไม่มีปัญหามากเท่าที่อ่านมารู้สึกเขาก็บอกว่าจะเป็นการเคารพต้นฉบับอย่างสูงเพราะฉะนั้นไอเดียหลักของเรื่องแล้วก็มีแค่ Human Torch กับ Invisible Woman เนี่ยแหละที่จะเปลี่ยนไปเยอะแล้วต้นว่าไงบ้างสำหรับผมนะผมว่าความจริงแล้วตัวละครเนี่ยมันดูมีมิติมากขึ้นก็จริงนะครับแต่ว่า ถามจริงว่ามันจะเครียดเกินไปหรือเปล่า จริง พี่เป็นห่วงตรงนี้มากที่สุดเลยนะ คือพี่รู้สึกว่า Fantastic Four ถ้ามันออกมา Human Torch ก็เครียด ซึ่งความจริงก็เป็นตัวฮาชูโรงแล้วกลายเป็นตัวเครียดน้อยลงไปอีก Sue Storm จากตัวที่เป็นกาวสมานครอบครัวอย่างเดียว คราวนี้อาจจะเป็นตัวที่สร้างความขัดแย้ง หรือสร้างความรุนแรงหรือมี Impact มากมายใน พี่รู้สึกว่าเอ้ย มันจะเปลี่ยน character ของตัวละครหลากหลายขนาดนี้ มันจะทำให้อารมณ์ของครอบครัวเนี่ยเปลี่ยนไปหรือเปล่า จากซูที่เป็นกาวอาจจะกลายเป็นคนเบรกกาวออกไปก็ได้ ซึ่งจริงๆแล้ว Fantastic Four เนี่ยความหมายของพลังแต่ละคนอ่ะมันมาจากนิสัยเหมือนกันนะเว้ยถ้าพี่หาข้อมูลมา คืออย่างลีดริชาร์ดเนี่ยมันก็จะยืดหยุ่นได้ ปรับตัวได้ The Things หรือเบนเนี่ยก็จะมีความหัวแข็ง แข็งกร้าว อดทน มั่นคงเชื่อถือได้ หรืออย่างตัว Human Torch ก็จะเป็นหัวร้อน เออ อารมณ์รุนแรง รวดเร็ว แบบไม่คิดอะไรมาก ไม่ค่อยแคร์อะไรใคร พวกใจร้อนนั่นเอง ส่วนซู ซูเนี่ยก็จะเป็นคนที่ปกป้อง เป็นแม่ แล้วก็จะมีความกล้าแสดงออกน้อยหน่อย มันถึงได้ลงหนได้ไงล่ะ ไอ้ซึ่งบทสัมภาษณ์เนี่ยก็ออกมาตรงกับข่าวลือที่ถูกปล่อยมาตั้งแต่ช่วงแรกๆที่คือเริ่มทำโปรเจกต์แล้วนะ ที่มีข่าวลือว่าตัวละครหลักของเรื่องนี้ จะเป็น Sue Storm หรือ Invisible Woman เป็นหลัก และมองในมุมมองแกนของเธอเป็นหลัก และเธอก็จะกลายเป็นผู้นำของกลุ่ม Fantastic Four เสียด้วยซ้ำ เราก็ต้องมาติดตามชมกันนะนะว่าผลออกมาแบบไหน ตัวละครอย่างซูซานสตอมเนี่ยจะออกมาเป็นตัวละครที่ดี เออ เป็นอีกหนึ่งหญิงแกร่ง เป็นผู้นำที่ดี หรือว่าจะจบแบบ กัปตันมาเวล เราก็ต้องรอดูนะครับ แต่จริงๆแล้วจากที่พี่อ่านบทสัมภาษณ์มานะ พี่ไม่ค่อยห่วงตัวละครของ vanessa kirby หรือ invisible woman เท่าไหร่นะ เพราะพี่รู้สึกว่าถ้าเขาตีความให้มันแบบ dark ขึ้นนิดนึง หรือมีความเห็นมีอะไรมากมายขึ้นนึงมันได้นะ คือรู้สึกว่ามันก็ยังเป็นกาวรักษาครอบครัวได้ แล้วก็มีตัวละครที่มีความคิดที่ลุ่มลึกขึ้นอีกได้ ก็น่าสนใจเพราะจากอ่านบทสัมภาษณ์แล้วรู้สึกน่าสนใจขึ้นสำหรับตัวละครซูสตอมนะ แต่ตรงกันข้ามพี่กลับเป็นห่วง Human Torch มันมาก เพราะรู้สึกว่า iconic หรือไอเดียหลักของ Human Torch อ่ะมันควรที่จะเป็นแบบ หนุ่มเพย์บอยอ่ะหนุ่มร่าเริง หนุ่มที่ทำอะไรหุนหันพลันแล่น หนุ่มทำอะไรไม่คิด เหมือนกับความเป็นไฟร้อนแรงของมัน แต่พอมันกลายเป็นคนที่ไม่สามารถเข้าสังคมได้ หรืออาจจะเป็นคนเก็บตัวขึ้นมาหน่อย แต่ก็ยังเรียกร้องความสนใจอยู่ดี นี่ก็เลยรู้สึกว่าเออ มันจะกลายเป็นบุคลิกคล้ายๆกับเบนกริมหรือเปล่า หรือมันก็ยังใกล้เคียงกับลีดริชาร์ดด้วยซ้ำ คือรู้สึกว่าลักษณะนิสัยอย่างเงี้ยไม่แคบจะเป็นใครใน Fantastic Four ก็ได้อยู่แล้ว ลีดอัจฉริยะเก็บตัวเข้าสังคมยาก หรือเป็นเบนกริมผู้ที่รู้สึกว่าตัวเองถูกเกลียดชังด้วยหน้าตา และใช้ชีวิตอยู่ยากหลังจากที่กลายเป็นมนุษย์หินนะนะ คือไอเดียนี้มันใครก็ได้ปะแต่ดันเอามาลงกับ Human Torch แล้วต้นว่าไงบ้าง ผมก็ว่าตามนั้นเลยครับพี่ มาเดี๋ยวไปที่ข่าวของ Avengers ต่อกันดีกว่า แต่ก่อนไปพักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ครับผม อย่าปล่อยให้เจ้านายตัวน้อยต้องรอ เติมความสุขให้เจ้านายของคุณด้วย ขนมแมวเลีย Tinkerbell หอมอร่อยรสชาติกลมกล่อม โซเดียมต่ำ ไม่ติดเค็ม ทำจากวัตถุดิบมีคุณภาพ human grade มีเลขทะเบียนอาหารสัตว์ปลอดภัยสำหรับเจ้านายตัวน้อยของคุณแน่นอน ที่สำคัญราคาน่ารักสบายกระเป๋าด้วยนะ อย่าลืมเติมความสุขให้คุณท่านกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมใช้โค้ด S I N S M O V I E หรือ SINSMOVIE ใช้ได้ใน Shopee เลยนะครับ ใช้โค้ดด้วยนะครับ เขาจะได้รู้ว่าช่องเราอะเจ๋ง ข่าวต่อไปมี Avenger มาคั่นนิดนึงนะ โดยที่เขาประกาศข่าวออกมาว่า Avengers Doomsday เนี่ย จะดำเนินเนื้อเรื่องไปพร้อมกับ Spider-Man Brand New Day ซึ่งเป็นอะไรที่น่าสนใจมากนะ แสดงว่ามันอาจจะเป็นเรื่องที่เกิดพร้อมกัน Avenger ก็ไปไล่ซัดกับ Doom ส่วน Spider-Man ก็ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขกับน้อง Sadie Sink ไป อ่า ถ้าหลายๆคนตามข่าวมาแล้วจะรู้ว่าน้อง Sadie Sink เนี่ยจะได้มารับบทใน Spider-Man ภาค สี่ นี้นะครับ แต่บทของเธอยังไม่ได้รับการเปิดเผยนะ ยังไม่มีใครรู้ว่าเธอจะเป็นใคร จะเป็น Mary Jane หรือเปล่า หรือจะมาเป็น Black Cat หรือเปล่า เห็นตอนแรกจะให้เป็น Jean Grey ด้วยซ้ำมั้งนะ <laughs> แต่ตอนนี้เราก็ไม่รู้หรอกว่าเธอจะเป็นใคร แต่พี่ว่าไม่ก็คงไม่พ้น Mary Jane หรอกมั้ง แล้วเพื่อนๆล่ะ คิดว่าเธอจะเป็นใคร ทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์เลยนะ อ่ะ แล้วก็แจ้งข่าวสักนิดนึงนะ ว่า The Last of Us ซีซั่นสอง มาแล้วนะครับทุกคน ตอนแรกหาดูได้แล้วตอนนี้ แต่ถ้าใครบอกว่าให้ผมรีวิวแล้วก็ไม่แน่นอนครับผม มาแล้วก็อัปเดต Box Office กันซะหน่อยนะ ตอนนี้ Minecraft ใครที่เป็นแฟนๆ Minecraft จะต้องดีใจ เพราะตอนนี้ทะลุ ห้าร้อยห้าสิบ ล้านทั่วโลกไปเรียบร้อยแล้วจากทุนสร้าง หนึ่งร้อยห้าสิบ ซึ่งต้องยอมรับว่าตอนนี้ยังไงก็หยุดไม่น่าอยู่แล้ว มีถึง แปดร้อย เก้าร้อย ล้านแน่ๆ แต่เรื่องที่แปลกที่สุดของเรื่องนี้นะ คือการที่คนที่ไปดูเนี่ยมันกลายเป็นมีมมาแล้ว เอาไก่เข้าไปดูบ้าง ปาป๊อปคอร์นบ้าง เฮฮากันปาจิงโกะกันใหญ่เลย จนขณะที่ตัวนักแสดงอย่างแจ็คแบล็กเอง ต้องเข้าไปในโรงหนังเลยนะ แล้วก็บอกว่ากรุณาอย่าปาป๊อปคอร์นนะครับ มันลำบากคนอื่นเขา เออ คือมันเละเทะกันมาก คือตอนนี้กลายเป็นกระแสไปแล้วว่าใครเข้าไปดูแล้วมันต้องไปสร้างความเสียหายในโรงอ่ะ ซึ่งมันเป็นอะไรที่แปลกมาก อย่าไปทำนะเพื่อน อย่าไปทำ เห็นลูกหลานใครทำก็ไปห้ามมันไว้ด้วย box office ข่าวต่อไปอย่าง Captain America สี่ Captain America ตอนนี้อยู่ที่ สี่ร้อยสิบสาม ล้านนะ ทั่วโลกดอลลาร์สหรัฐ ต้องยอมรับแล้วว่าเออหนังน่าจะขาดทุนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว จากจุดคุ้มทุนที่เคยประกาศไว้ว่า สี่ร้อยยี่สิบห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งกูว่ามันก็ตามไปอยู่ดีอะยังไงก็คงไม่มีทางถึง สี่ร้อยยี่สิบห้า ล้านเหรียญแล้ว เพราะฉะนั้นก็ต้องประกาศอย่างเป็นทางการว่า เจ๊ง แต่นิดเดียว ขาดไปแค่ตึงเดียว ขาดไปแค่ตึงเดียว ถือว่าถ้าต้นทุนอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐ และจุดคุ้มทุนอยู่ที่ สี่ร้อยยี่สิบห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐ แสดงว่าไม่แย่เท่าไหร่ ถือว่าโอเค อยู่ในเกณฑ์ที่ว่ารอดตัวไป เพราะขาดทุนไปเพียงติดเดียวเท่านั้น แต่ถ้าเกิดจะพูดถึงแล้วก็ก็ต้องพูดถึง Snow White ด้วย ยังไงไม่มีพลาดอยู่แล้วครับ แฟนคลับโนหนึ่ง ตอนนี้ทำเงินไปได้ทั้งหมดอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด ล้านดอลลาร์สหรัฐจากทั่วโลกนะ และดูทรงแล้วไม่น่าจะถึง สองร้อย ล้านด้วยซ้ำ ทำใจรอไว้ได้เลย ซึ่งมันต่ำกว่าเดอะมาเวลซะอีก เป็นไปได้ว่าตอนนี้น่าจะเป็นหนังของดิสนีย์ที่ยับ อันดับต้นๆไปเรียบร้อยแล้ว ใครยังอยากดูหรือใครอยากไปให้กำลังใจก็ไปให้กำลังใจน้องเรเชลนายทุนอันดับหนึ่งของช่อง Movie Empire ได้นะครับ วันนี้ก็ประมาณนี้สบายๆนะช่วงสงกรานต์มาอ่านข่าวให้เพื่อนๆฟัง ใครมีความคิดเห็นอะไรยังไงก็อย่าลืมทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์นะ จะอ่านทุกคอมเมนต์เลย ใช่ไหมต้น ใช่ไหมครับ และยังไงก็ต้องขอขอบคุณขนมแมวเลีย Tinkerbell ด้วยนะครับ โซเดียมต่ำไม่เติมเกลือ ไม่เค็ม มีเลขทะเบียนอาหารสัตว์ในไทยปลอดภัย วัตถุดิบมีคุณภาพเนื้อสัตว์ Human Grade กลิ่นหอมรสชาติกลมกล่อม เนื้อสัมผัสนุ่มละมุน ไม่แต่งกลิ่น ไม่แต่งรส ไม่ใส่สารกันเสีย ราคาน่ารักสบายกระเป๋า มีด้วยกัน ห้า รสชาติด้วยกัน หอยเป๋าฮื้อเนื้อวัว แซลมอน ไก่และปลาหิมะ เนื้อวัว เนื้อแกะ และทูน่า มีเพื่อนมารีวิวกันเต็มเลยนะว่าในท่านชอบมาก และอย่าลืมใส่โค้ด SINS Movie ใน Shopee นะครับ กดข้างล่างนี้ได้เลยเนี่ย เราปักตะกร้าไว้ให้แล้ว กดไปถึง Shopee ใส่โค้ด SINS Movie ได้เลย ใช่นะครับ เขาจะได้รู้ว่าช่องเราเจ๋ง ยังไงวันนี้ก็ประมาณนี้ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe พวกเราด้วย จะได้มีเพื่อนมาคุยเรื่องหนังด้วยกันนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ สวัสดีครับ